สวัสดีครับ ผมช่างอ้น Support นะครับผม วันนี้จะมาพูดถึงการต่อ door sensor กับตัว Magnetic Lock นะครับ กับเครื่อง ซี ไอ หกเก้าศูนย์ เอส นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเบื้องต้นมาดูในส่วนของการต่อเซนเซอร์ครับผม ของตัว Magnetic อ่ะ ในส่วนของตัว สิบสอง โวลต์กับกาวนี่คือไฟเลี้ยงปกติ มาดูในส่วนของตัวเซนเซอร์ก็คือตัว Common กับตัว เอ็น โอ นะครับผม แต่ในที่นี้เป็นบอร์ดตัวเก่านะครับ อาจจะมีการสับระหว่างตัว เอ็น โอ กับ เอ็น ซี นะครับผม ถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ย ตัว เอ็น โอ จะอยู่ก็คือสายสีเหลืองนะครับผม ส่วนตัวที่เป็นขาที่สามเนี่ยที่เป็น เอ็น โอ ตรงนี้จะเป็น เอ็น ซี นะครับผม อาจจะมีการสลับกันนะครับ ถ้าเป็นตัวรุ่นใหม่ แต่นี่คือบอร์ดตัวเก่าที่เอามา test ให้นะครับผม อ่ะ แล้วก็คือแค่ wiring มาแค่สองเส้น ก็คือ COM กับ เอ็น โอ อ่ะ ทีนี้ก็คือมาดูที่หลังเครื่องครับผม อ่ะ ในส่วนของตัวหลังเครื่องก็คือว่า เราจะต่อก็คือว่าในส่วนของตัวเซน กับตัวกาวนะครับผม อ่ะ ตัวเซนเมื่อกี้ก็คือว่าเป็นในส่วนของตัวสายสีเหลือง ที่เป็นคำว่า เอ็น โอ นะครับผม อ่า ที่มาจากตัว Magnetic Lock ที่แล้วก็เป็น เอ็น โอ มาเข้าที่เซนครับผม หรือว่าเซนเซอร์ครับผม อ่า แล้วก็ ในส่วนของตัวสีเขียว ในตัวสีเขียวก็จะเป็นในเรื่องของตัว คอมนะครับผม ตัวนี้ก็มาเข้าที่กาวครับผม อาจจะเป็นกาว ซ็อกเก็ตต่อไปหรือว่าเป็นกาวข้างบนก็ได้นะครับผม เป็นกาวร่วมในส่วนของตัวบอร์ดเพราะมันถึงกันนะครับผม อ่า อันนี้คือในเรื่องของการต่อ ก็คือ wiring มาแค่อีกสองเส้น จากตัว Magnetic Lock มาที่ตัวเครื่องนะครับผม อ่า เสร็จแล้วปั๊บ ตอนนี้กรณีที่เราสแกนแล้วประตูเปิดจะไม่ทำงานนะครับผม เราต้องมาตั้งฟังก์ชัน ในส่วนของตัวเครื่องด้วยครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตั้งนะครับ อ่ะ กดเข้าเมนู ไปที่ตั้งค่า ตั้งค่าการเข้าถึง ในส่วนของการแจ้งเตือน เอ็น จี นี่คือไม่ใช้นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นโหมดของ เอ็น ซี ในส่วนของการหน่วงตรงนี้ เดี๋ยวผมตั้งเป็น ห้า วิ อ่ะ แล้วกดเซฟครับ อ่ะ เดี๋ยวลองลองเทสกันนะครับผม เดี๋ยวผมลองสแกนดู
ตกลงค่ะ
อ่ะ เปิดตัวค้างนะครับ อ่ะ ในส่วนของตัวเครื่องจะมีการ alarm มาแล้วครับผม กรุณาปิดประตู อ่ะ เดี๋ยวเราลองเอาชุดล็อกปิดครับผม อ่ะ มันก็จะเงียบ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของการ alarm ดัง alarm จากตัวเครื่องนะครับผมที่เราตั้งหน่วงเอาไว้
บันทึกสำเร็จค่ะ
อ่า อันนี้ก็คือ ห้า วิที่เราตั้งนะครับผม มันก็จะดัง อ่า แล้วในส่วนของตัว Exit Switch ที่เราต่อนะครับผม ในเรื่องของการต่อ door sensor ที่ผ่านหลังเครื่อง เราต้องใช้เป็น Exit ที่เป็นหลังเครื่องเท่านั้นนะครับผม ที่เราต่อเอาไว้ มาดูกันนะ ว่ามันจะใช่เงื่อนไขไหม อ่า โอเค มีการเตือนจริง แต่เราก็ต้องลองปิดดูนะครับผม คือเงียบก็แสดงว่าตัว Exit Switch ที่หลังเครื่อง อ่ะ ถ้าเราเกิดว่าการต่อในรูปแบบปกติ แต่ Exit Switch ต่อผ่าน power อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับผมว่า มันจะทำงานไหม อ่ะ ปึ๊บ พอเปิดปุ๊บดังทันทีนะครับผม ตัว alarm ดังทันทีเลย ตัวเซ็นเซอร์ไม่ได้ตัดนะครับผม อ่ะ ถ้างั้นเราก็คือต้องปิดไว้ปกตินะครับผม แล้วมาปิดที่ฟังก์ชันเอานะครับ ตั้งค่าการเข้าถึง ปิดการแจ้งเตือนนะครับ อ่ะ มันก็จะเงียบ ก็คือว่าถ้าอย่างนั้นในการต่อตรงนี้ ข้อควรระวังก็คือ Exit Switch เราต้องต่อผ่านหลังเครื่อง เท่านั้นนะครับผม เราจะต่อผ่าน power supply ไม่ได้กรณีที่เราจะต่อแบบ door sensor เพราะว่าเซนเซอร์มันจะดังทันทีและโดยไม่มีการตัดนะครับผม อันนี้ข้อควรระวังนะครับผม ถ้าเราต่อรูปแบบแบบนี้ตัว Exit Switch นะครับผม เราต้องต่อหลังเครื่องเท่านั้น อ่า อย่างนี้ผมต่อให้สองแบบ เพื่อให้ดูว่ากรณีที่มัน alarm หรือว่ามันดังตลอดนะครับผม ในส่วนของตัวเซนเซอร์ ของตัว Magnetic กับตัว Electric Bolt เหมือนกันนะครับผมในการต่อเหมือนกัน ก็คือสองเส้น มาเข้าที่เซนกับกาวของตัวเครื่องเหมือนกันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมตั้งเงื่อนไข ของตัวเครื่องด้วยนะครับผมว่าเปิดการใช้งาน
ตกลงค่ะ
แล้วก็หน่วงนะครับผม อ่า อ่า ถ้าเกิดว่าสแกนหรือว่ากด Exit Switch ที่มาจากหลังเครื่องจะเป็นเงื่อนไขปกตินะครับผม ในส่วนของตัว alarm กรณีที่ปิดประตูแล้วไม่ว่าจะเป็นสแกนเข้าหรือว่ากด Exit Switch ตัว alarm ก็คือจะใช้งานได้ปกติ แล้วมีการตัดในเรื่องของเซ็นเซอร์ปกตินะครับผม ในส่วนของการต่อ door sensor ขอบคุณครับ